ทวีวันนะครับปวดหลังปวดขาความดันเบาหวานเป็นมานานหรือยังครับ
ปวดหลังปวดหลังก่อนแล้วกัน
เริ่มจากปวดหลังก่อน
ค่ะปวดหลังก่อน
เพราะสาเหตุ
ปวดข้างเดียวนะคะ
ตรง
ข้างขวาตรงกลางเลย
ตรงกลางกล้ามเนื้อหลัง
กลางหลังค่ะ
อ่าฮะเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมฮะ
ก็
สันนิษฐาน
ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ๆก็ปวดขึ้นมา
เมื่อยเมื่อย
เป็น มันปวดแล้วเวลานั้นมันแบบ
ปวดจี๊ดจี๊ดหน่วงหน่วง
ใช่แล้วมันเดินตัวแข็งเลยค่ะ
เดินตัวแข็งเลยก้มเป็นยังไงฮะก้มได้ไหมฮะ
ไม่ได้เลยตัวแข็งเดินตรงเลย <laughs> แล้วก็เวลานั่นเอี้ยวหน่อยมันก็โอ้โหทรมานมาก
ไปผิดท่าผิดทางอะไรหรือเปล่ายกของ
ไม่เคยยกค่ะ
ไม่ยกของด้วยอยู่ดีๆก็เจ็บเลยว่างั้น
ไม่เคยยก น่ะเจ็บ
แล้วทำยังไงครับ
เป็นมารู้สึกจะเกือบ5 ปีนะคะ รักษามาตลอด
คือปวดตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่มีแบบเวลาที่มันหยุด
ไม่บางทีไม่มีเป็นแบบว่ายังไงอะบางที3 วัน4 วันมันก็หายไป
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีก
แล้วอยู่ดีก็มาอีก
ค่ะเป็นอีก
ไม่รู้สาเหตุ แล้วก็ตามมาปวดขาไหม
ไม่รู้ ยังตอนนั้นยังปวดรักษาอยู่
อ่าปวดหลังเสร็จแล้ว
แล้วพอดีก็ไปโรงพยาบาลหมอก็เอ็กซเรย์อะไรก็ไม่เป็นอะไร
อืมไม่มีอะไรผิดปกติกระดูกสันหลังก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
หมอบอกไม่เป็นไรสงสัยจะ ไม่มีอะไรค่ะ
ครับ
หมอบอกสงสัยจะเป็นอะไร กระดูกเสื่อมอะไรเงี้ย เขาอธิษฐานอย่างเดียว
หมอนรองกระดูกเสื่อม
ค่ะ
อืมทำให้ไปกดทับเส้นประสาทหรือเปล่าฮะพูดอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่พูดอย่างนั้น
บอกหมอนรองกระดูกเสื่อม
เขาบอกให้เดี๋ยวเอายาไปทานสักพัก
อืมอืม
ยาอักเสบยาอะไรพวกนี้แหละค่ะ
อืม อืมอ่ะก็ไม่หายละหนึ่งโรค
ไม่หาย แล้วพอสักพักหนึ่งก็พอดี มันก็หลายนานเหมือนกันนะเกือบ 2 ปี
อ่ะ เกือบ2 ปี
พอดีไปเจอพรรคพวกอาจารย์เนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่ใหม่ ยังไงพี่ใหม่ลองเอาตัวสีชมพูไปกินแล้วถ้าพี่ใหม่กินแล้วไม่หายนะ ผมไม่เก็บตังค์กินไปเลย
ใครฮะช่วยบอกด้วยฮะเดี๋ยวผมจะไปหาด้วยฮะ ไม่เก็บตังค์
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว
อาจารย์สุรทินค่ะ
เอาอาการแรกก่อนนะอาการ
นี่แหละปวดหลังนี่ค่ะ
มีปวดหลังเสร็จละความดันโลหิตมาตอนไหนฮะ
ค่ะ ทีหลัง
มาตอนหลังเบาหวานนะฮะ
ตอนหลังขึ้นเบาหวานทีหลังสุด
มาตรวจพบ
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนครับ
ก็
ความดันเท่าไหร่
เมื่อ ความดันตอนนั้น180ค่ะ หมอยังบอกโอ้ยความดันสูง
ร้อย อ่าฮะ
เพราะ3 เดือนไปที
ครับ
โรงพยาบาลนะคะ
อืมก็ต้องไปตรวจเป็นการไปตรวจสุขภาพ
ค่ะไปตรวจสุขภาพ
ไม่ได้เกิดจากเจ็บป่วยอะไรไปใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่เคยเป็นอุ้ยสุขภาพแข็งแรงมากไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เคย แข็งแรงอะไรเราบอกปวดหลัง
ก็ไม่ตอนแรกมันไม่เป็นไงคะมันเป็นทีหลังแต่เป็นมา4-5 ปี
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วตรวจเจอความดัน
ค่ะ ค่ะความดัน
หัวใจมีไหม
หัวใจไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
แล้วเบาหวาน
เบาหวานมาทีหลังเนี่ยเมื่อ เดี๋ยวก่อนพฤศจิกาเนี่ยผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่มี
อ่า
ก่อนหน้านั้นน้ำตาลก็ปกติแล้วฮะ
ปกติอยู่ๆน้ำตาลขึ้น หมอบอกโอ้ยคุณไปทำอะไรมาเนี่ยหมอด่าเลยค่ะ
หมอด่าเลยก็ถูกแล้วฮะ
หมอปากจัด
<laughs> หมอพักจัด <laughs> อายุ 62
ด่าเลย ค่ะ 62
ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีไหมฮะ
ก็ตรวจค่ะ
ยืนยันว่าแข็งแรง
แข็งแรง
ไม่มีโรค
ไม่มีเลยวิ่งได้สบายเดี๋ยว
อืม
พอเป็นขึ้นมาไปไม่ได้เลยค่ะเดินก็ไม่ใช่ไม่เป็นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์ครับ ปวดหลังอยู่ดีๆก็ปวดโดยที่เอ็กซเรย์ไม่เจอ
ก็หมอก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เพราะตามอายุอะฮะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงซึ่ง อะไรอะไรมันจะขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศซึ่งในวัยที่เราผ่านวัยทองมาเนี่ยฮอร์โมนมันก็ค่อยๆหมดไป
ค่ะ
อืม
แต่อันนี้เนื่องจากหมอไม่ได้วินิจฉัยอย่างแท้จริงว่าเป็น หมอนรองกระดูกเสื่อมจริงๆหรือไม่ใช่ไหมฮะ
อืมฮึ
มันก็มีเหมือนกันที่กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบ ที่เราไปเอี้ยวตัวผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าอันนี้มันตามอายุอะนะคะ นะฮะ
แล้วเบาหวานที่เพิ่งตรวจพบเนี่ย
คือคนที่น้ำหนักเยอะเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมีเยอะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะตามมา
มันมีเร็วช้าไหมฮะอาจารย์ครับเพราะว่า
ทีหลัง อันนี้
จากของคุณใหม่นี่คือเพิ่งมาตรวจเจอ
ค่ะ ตรวจมาตลอดไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหมฮะน้ำตาลฮะ
ไม่เคยค่ะ
อืม
ก็เผอิญความดันก็พบใช่ไหมฮะ
พบค่ะ
ซึ่งมันน่าจะมาพร้อมๆกันนะเข้าใจว่านะฮะความ
อืม อืม
ค่ะ
ดันกับเบาหวานเนี่ยคืออันนี้สาเหตุอาจจะมาจากที่น้ำหนักตัวที่เยอะ
เริ่มต้นพอปวดหลังก็เลยอยากจะหาย
อืม
ก็ไปปรึกษาเรื่องของบิม
ใช่ค่ะ
ใครใครให้คำตอบนะฮะ
หมายความว่าไงคะอ๋ออาจารย์สุรทินค่ะบอกว่า
ใครใครบอกว่าทาน อาจารย์สุรทินบอกว่าทานแล้วหาย
ทานตัวเนี้ยให้ทานสีชมพู
อืมทานยังไงครับ
ก็เลยทานสีชมพู รู้สึกตอนแรกเช้าเม็ดเย็นเม็ด
อืมฮึ
แล้วพอวันที่5ก็เช้าสองเย็นสองเลยค่ะ
หลังจากนั้น5วันให้เช้าสองเย็นสอง
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ทานมาประมาณสัก สามกระปุกมันก็ดีขึ้นพอดี
สีชมพูหมดเลยอะฮะ
ค่ะ
อืม
มันก็รู้สึกมันดีขึ้นน่ะแล้วก็มาที่บริษัทเนี่ยค่ะมาฟังด็อกเตอร์พูด
ครับ
ก็เลย มันจะสี่กระปุกแล้วก็เลยหยุด ตัวสีชมพูอ่ะ
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นสีเขียว
ตอนหยุดนี่หายยังครับ
ยังค่ะแต่ก็ยังเป็นน้อยไม่เยอะเหมือนตอน
ไม่หงุดหงิด
ใช่มันก็ดีกว่าเก่าเยอะละค่ะ
อ่าฮะ
ปวดหลังปวดอะไรเงี้ย
คือตอนแรกอยากจะหายปวดหลังก่อน
ใช่อยากหายปวดหลัง
เสร็จแล้วก็เริ่มทานสีเขียว
สีเขียว
จนอีกกี่กระปุกผ่านไปถึง
อีกประมาณสี่กระปุกกินเนี่ยสี่ปุกเช้าสองเย็นสองเลยอ่ะเช้าสองเย็นสองเลยค่ะ
อีกประมาณ อ่าฮะ
ก็รู้สึกเอ๊ะมันเป็นอะไรมันปวดขา ปวดขาไปข้างหนึ่งข้างซ้ายทีนี้เป็นข้างซ้ายปวดตั้งแต่ข้างบนนี่คะ ลงข้างล่างเลย เดินไม่ได้เลยอ่ะ
พอทานสีเขียว
ค่ะ
สี่กระปุกผ่านไป
ค่ะ
กับปวดขาซ้าย
ปวดขา ก็เลยนึกไงไม่รู้ไปกินสีชมพูอย่างยิ่งปวดใจเลยค่ะกินสีชมพูก็ไปอีก
เอากลับไปกินสีชมพูใหม่
กินคู่เลยทีนี้ไม่รู้
เลยกินคู่เลย
ค่ะ
โอ้โหอาจารย์พิเชษตอบได้เลยฮะ
ในช่วงที่เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเขียว อาการยังไม่หายดีทีเดียว นะครับ
อ๋อ
อืม
เปลี่ยนเร็วไป
อ๋อ
นิดหนึ่งน่าจะต่อสักพักหนึ่ง แล้วการเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนพรวดพลาดนะครับผมว่ากินแต่เมื่อกี้บอกว่ากินคู่กัน
ค่ะ
ก็ถูกแล้วนะฮะแต่ผมคิดว่าเปลี่ยนเร็วไปนะครับ
อ๋อ
ตัวสีชมพูเนี่ยมันจะลดอาการอักเสบ
อืม
มันจะลดเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดอาการปวดทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ตรงกันข้ามกับตัวสีเขียว ตัวสีเขียวมันไปสร้าง interleukin 17 TH17 เพราะฉะนั้นอาการปวดมันจะปวดขึ้น
อืม ขึ้น
อืม
ปวดขึ้น แต่ว่าที่เราให้กินก็เพราะว่านอกจาก TH17 ที่มันสร้างขึ้นแล้วมันสร้าง TH1 แล้วก็สร้าง
อืม
Treg
ครับ
คือไป สร้างระบบภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้เราไม่ติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแม้กระทั่งมะเร็ง
อืม
ก็เป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ถึง100 ปีอย่างมีความสุขนะครับแต่บังเอิญเรามีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่
อืม ครับไม่
อืม
ซึ่งเกิด
รู้ตัว
โดยไม่คือรู้ตัวแต่ไม่รู้ว่าเป็นแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
นะก็คือข้อการอักเสบนี่แหละซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจาก interleukin 1 17เนี่ย
ครับ
มันเยอะอยู่แล้วเยอะผิดปกติอยู่แล้วพอกินสีเขียวมันก็สร้างเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หยุดสีเขียวเลยครับ หยุดเลยนะถ้าตอนนั้นก็หยุดคือหยุดแล้วมากินสีชมพูใหม่เสริมด้วยน้ำมังคุดอาการจะหายไปภายในอาทิตย์2อาทิตย์
อืม
อ๋อทานน้ำมังคุดด้วยค่ะ
นะครับ ครับน้ำมังคุดแล้วก็สีชมพู
ค่ะ
ตอนนี้หายดีแล้ว
ตอนนี้รู้สึกทานสีเขียวทั้งหมดก็เกือบ10 กระปุกแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวด
เลย
มันก็มีนิดหน่อยนานๆเป็นทีค่ะ
นานๆเป็นที
ค่ะ
แล้วความดันกับเบาหวานเป็นไงฮะ
ความดันรู้สึกหมอบอกปกติค่ะ
กลับมาปกติแล้วเป็นเพราะน้ำหนักลดด้วยป่ะฮะ
ค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ต้องคุมน้ำหนักหน่อย
ค่ะ
แล้วเบาหวานล่ะครับ
เบาหวานรู้สึก อีตอนที่หมอบอกว่าเป็นเบาหวานก็เลยเอาตัวสีฟ้า
ฟ้าไปทานด้วย
มาทาน ปรากฏว่าไอ้ที่ปลายเท้ามัน มีอาการชาๆมันดีขึ้นค่ะ
ชา เออ
มันดีขึ้น
ครับ
ที่ปลายเท้าชาเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับอาจารย์
ตอน ค่ะ
อ๋อสาเหตุก็เกิดจากหลอดเลือดอะนะฮะ
อืม
มัน มันเกิดพยาธิสภาพเนื่องจากน้ำตาลในเลือดสูง
ระบบปลายประสาท
เพราะฉะนั้นก็เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่เพียงพอ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นปลายประสาทก็นำความรู้สึกไม่ค่อยได้ มันก็จะก่อให้เกิดชา
เหมือนที่คนบอกว่า เวลาที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
จะมีปลายนิ้วปลายเท้า
เราจะเดินชนอะไรเนี่ยเราจะไม่รู้สึก
รองเท้าหลุดยังไม่รู้เรื่องเลย
หรือมีบาดแผลค่ะมีบาดแผลก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ดีขึ้น
อ๋อ ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกหมดทุกอย่าง
ค่ะตอนนี้
เตะอะไรเจ็บไหมฮะ
แต่นานๆเป็นที บางทีเดือนนี้ไม่เป็นเดือนหน้าเป็นแต่เป็นน้อยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ทานไอ้เนี่ยสีฟ้าชมพูหยุดไปละ
สีฟ้า ครับ
สีฟ้าแล้วก็กินสีเขียวด้วยเนี่ยกิน
ครับ
อย่างนี้ทานยังไงดีครับทั้ง
คู่เลย ได้ไหมคะ
ครับ
ฟ้าและเขียว
ตอนนี้สิ่งที่ควรจะต้องทานก็คือว่าสีฟ้านะครับเพื่อที่ไปลดน้ำตาล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลดอาการที่ชาตามเท้า
ค่ะ
สีฟ้าเนี่ยมันจะไปลด สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งลงมา
อืม
2 ตัว
อืม
คือ TNF alpha interferon gamma
ครับ
สาร2ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไปโจมตี beta cell ของตับอ่อน โจมตีตับอ่อนตับอ่อนก็คือตัวส่วนที่หลั่งอินซูลิน
อืม
ครับ
เมื่อถูกโจมตีมันก็หลั่งอินซูลินน้อยลง
อืม
ก็ไม่มีอินซูลินที่เอาน้ำตาลในเลือด ไปใช้เพียงพอ
ไปใช้ เออ
น้ำตาลในเลือดก็สูง
ครับ
ก็เป็นเบาหวาน เขาก็มีการพบว่าไอสาร2ตัวนี้เหมือนกัน ที่ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
ถึงแม้ว่ามีอินซูลินอยู่แต่อินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อนเข้าไปในเซลล์
ครับ
ที่ต้องการน้ำตาลไปเผา
เป็นพลังงาน
แม้กระทั่งเข้าไปในตับเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็ยังอยู่ในเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่2
ก็เป็นภาวะเบาหวาน
สีฟ้า4เม็ดต่อวันนะครับสถิติของที่อิตาลี ทดสอบแล้ว2สัปดาห์4เม็ดต่อวันลดน้ำตาลโดยเฉลี่ย 20% ของกลุ่ม
อืม
อืม
อาสาสมัครที่ก่อนทดสอบ
ครับ
ซึ่งก็เป็นแล้วก็ ใช้ได้ผลดีมากแล้วก็เป็นสาเหตุที่อิตาลีจะนำเข้าไปจำหน่ายในยุโรปทั่วทั้งยุโรป
คือทั้งฟ้าและเขียวทานคู่กันได้
แล้วก็เขียวคืออย่างนี้ ตัวฟ้าเนี่ยถ้าหากว่าทานต้องการทานระยะยาวก็ขออนุญาตแนะนำว่าควรใช้สีเขียวร่วม เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าผู้ลดไอสารสองตัวนั้นอ่ะ
ครับ
มันไปลดอาการการโจมตีตับอ่อนก็จริง ลดการทำให้เกิดดื้อต่ออินซูลินก็จริงแต่สารสองตัวนี้เหมือนกันที่เป็นตัวที่สร้าง
อืม
ภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกินสีเขียวควบแต่ขอให้กินคนละเวลากัน
อืม อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ก็คือเช้า ฟ้า2 เม็ด
ขาวฟ้าสอง
ตรงไหนก็ได้ครับ
กลางวัน2 เม็ด
อ๋อ
เขียวแล้วก่อนนอน2 เม็ดสีฟ้าได้ใช่ไหมฮะ
ครับได้ครับ
อ่า
อ๋อเท่ากับเขียว
เขียวกินกลางวัน
ทานสองเม็ด
ครับ
อืม
อืมนะฮะก็
คือขณะนี้เนี่ย คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บิมแล้วกินมาทุกตัว <laughs> ก็คงจะรู้ว่าเมื่ออาการตรงนี้มันมีมากตรงไหนก็กินตรงตัวอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับแต่อย่าไปกินพร้อมกัน
เราพอ แต่อย่าไปกินพร้อมกัน
อย่าไปกินพร้อมกัน
อื
ครับ
เอาล่ะขอบคุณคุณทวีวันนะครับ
ม ค่ะ